Hi guys, welcome to English Down Under. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน หลักการสร้างประโยคคำถาม WH questions. WH questions ก็คือประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร WH นั่นเอง มีอะไรบ้าง WHAT what แปลว่าอะไร WHERE where แปลว่าที่ไหน WHEN when แปลว่าเมื่อไหร่ WHY why แปลว่าทำไม WHO who ตัวนี้พิเศษหน่อยนะคะ เป็นเสียงฮอนกฮูกไม่ใช่เสียงวอแหวนนะ แปลว่าใคร WHOSE whose เสียงฮอนกฮูกเหมือนกันนะคะ แปลว่าของใคร และตัวสุดท้ายที่ใช้กันบ่อยๆก็คือ WHICH which เสียงวอแหวนเนาะ แปลว่าอันไหน ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของประโยค WH questions กันค่ะ ขึ้นต้นด้วย WH ก่อนนะคะ ก็คือคำที่ครูพูดไปเมื่อกี้เลย what, where, when, why, who, whose, which นะคะ ยกตัวอย่างเช่น which แปลว่าอันไหน หรืออาจจะเป็นกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือ WH ตามด้วยคำนาม ยกตัวอย่างเช่น which cars แปลว่า รถคันไหนนะคะ หลังจาก WH แล้วเราต้องตามด้วยกริยาช่วยเสมอ กริยาช่วยก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ verb to be ค่ะ is, am, are, was, were ซึ่งแปลว่า เป็นอยู่คือนะคะ แล้วก็ verb to do ค่ะ verb to do ก็มี do, does, did. Verb to have มี have, has และ had ตัวสุดท้ายคือ modal verb ก็จะมีในวงเล็บนะคะ will, would, shall, should, can, could นั่นเอง เจ้าตัวกริยาช่วยนี่นะคะ จะเป็นตัวช่วยให้เราทราบถึงกาลเวลานะคะ ทราบถึง tense ของประโยคว่าเกิดขึ้นในอดีต เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ หลังจากกริยาช่วยแล้ว ต้องเติมประธานค่ะ ประธานหรือ subject ก็คือคนที่กระทำกริยาของประโยคนะคะ และสุดท้ายก็ต้องตามด้วยกริยาหลัก กริยาหลักจะแสดงถึงการกระทำของประโยคค่ะ การกระทำของประโยคอาจจะแสดงความรู้สึกก็ได้ด้วยเช่นกันนะ
เจ้าตัวกริยาหลักของประโยคเนี่ยจะมีรูปที่ไม่เหมือนกัน ถ้ามันตามหลัง verb to be จะต้องเป็น verb ing หรือเป็น verb ช่องที่ 3 เท่านั้น ถ้ามันตามหลัง verb to do ก็ต้องเป็น infinitive verb ที่ไม่ผันรูปอะไรเลยนะ ไม่เติม ed ไม่เติม ing ไม่เติม s es นะคะ
นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิป verb to be หรือ verb to do ที่ครูลงเอาไว้เพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ทีนี้มันจะมีพิเศษอีกหนึ่งตัวคือ verb to be verb to be นอกจากจะตามด้วยประธานและกริยาหลักได้แล้วเนี่ย มันจะตามด้วยคำนาม คำสรรพนาม คำบุพบทได้ แล้วก็คำคุณศัพท์ได้เช่นกัน สุดท้ายอย่าลืม question mark หรือว่าสัญลักษณ์เครื่องหมายคำถาม เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ครูใช้กับ verb to be ก่อนเนอะ What is it? พูดเร็วๆได้ว่า What is it? Is กับ it จะควบพร้อมกันนะคะ เวลาที่เราพูดไวๆเนาะ ก็จะอ่านว่า is it What is it? มาดูโครงสร้างนะคะ ขึ้นต้นด้วย WH ก่อนก็คือ what แปลว่าอะไรนะคะ ตามด้วย verb to be แล้วก็ตอนสุดท้ายตามด้วย it it แปลว่ามันก็คือคำสรรพนามเป็นโครงสร้างแบบทั่วไป รวมๆแล้วแปลว่ามันคืออะไรอ่ะ ไปดูตัวอย่างที่ 2 ยังเป็น verb to be เหมือนเดิม แต่ครูเพิ่มอะไรคะ เพิ่ม time เข้าไปก็คือเพิ่มคำนามเข้าไปนะคะ ดูโครงสร้างค่ะ what แปลว่าอะไร wh นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำนามก็คือ time แปลว่าเวลา แล้วก็ต้องตามด้วย verb to be นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตามด้วย verb to be แล้วก็ it ค่ะ it แปลว่ามัน ก็คือคำสรรพนามนะคะ อ่านรวมๆว่า What time is it? What time is it? เราจะพูดเร็วๆนะคะ ควบ time กับ is เข้าไปด้วยกันค่ะ ก็จะเป็น time is แล้วก็ is กับ it เข้าไปด้วยกันค่ะ is it นะคะ What time is it? แปลได้ว่า มันคือเวลาอะไร หรือที่ชาวบ้านเขาถามว่ากี่โมงแล้วนั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่ 3 ทีนี้มาใช้ verb to do กันบ้าง verb to do นะคะ What do you need? What do you need? What เป็น WH นะคะ แปลว่าอะไร ตามด้วย verb to do ค่ะ เป็นกริยาช่วยเนาะ verb to do ในประโยคนี้จะไม่มีความหมายนะคะ เพราะว่าช่วยให้รู้เฉยๆว่ากริยาเนี้ยมันเกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ตามด้วยประธานซึ่งก็คือ you you แปลว่าคุณนะคะ แล้วตอนสุดท้ายตามด้วยกริยาหลักค่ะ need โครงสร้างของ WH questions ที่ตามด้วย verb to do นะคะ ต้องตามด้วยประธานและกริยาหลัก
ที่ไม่ผันรูปก็คือไม่เติม s es ไม่เติม ed ไม่เติม ing นะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูในคลิป verb to do ได้นะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
รวมๆแล้วแปลว่า คุณต้องการอะไร ต่อไปตัวอย่างที่ 4 ค่ะ ยัง verb to do เหมือนเดิม แต่ว่าตัวอย่างนี้พิเศษตรงที่มันเป็นปฏิเสธค่ะ มันเป็นประโยคคำถามเชิงปฏิเสธ ลองมาอ่านดูนะ Why don't you go home? Why don't you go home? Why นะคะเป็น WH ค่ะ โครงสร้างนะคะ ตามด้วยกริยาช่วยก็คือ do นะคะ แต่ในที่นี้เป็นปฏิเสธค่ะ ใส่ not เข้าไปก็อ่านว่า do not หรือ don't นะคะ เป็นกริยาช่วยค่ะ verb to do ตามด้วย you ค่ะ ประธาน ประธานก็คือคุณ go ก็แปลว่าไปนะคะ เป็นกริยาหลัก และตัวสุดท้ายก็คือ home แปลว่าบ้านคำว่า go home แปลว่ากลับบ้านนั่นเอง สรุปแปลว่าทำไมคุณถึงไม่กลับบ้านคะ เราได้โครงสร้างทั่วไปแล้ว ต่อไปมาดูโครงสร้างพิเศษ ในกรณีที่ WH มันเป็นประธานของประโยคค่ะ พอมันเป็นประธานของประโยคแล้วเนี่ย แสดงว่าในประโยคจะไม่มีประธานตัวอื่นแล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นด้วย WH นะคะ หรือว่า WH ตามด้วยคำนามเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ต้องมีกริยาช่วยแล้วค่ะ เป็นกริยาหลักไปเลยเนาะ ก็คือกริยาที่แสดงท่าทาง แสดงการกระทำนะคะ แสดงความรู้สึก ไม่ใช่กริยาช่วยที่ครูบอกไปนะ ไม่ใช่ verb to be ไม่ใช่ verb to do ไม่ใช่ verb to have ไม่ใช่ modal verbs นะคะ ไปดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ What happened? What happened? คำว่า what แปลว่าอะไรก็คือ WH ถูกไหมคะ แล้วก็ตามด้วย happened happen แปลว่าเกิดขึ้นนะคะ มี ed ด้วยก็คือเกิดขึ้นไปแล้วเนาะ อะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะ ก็ happen เป็นกริยาหลักเนาะ จะสังเกตว่าประโยคนี้ไม่มีประธานเลย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้กริยาช่วยเข้ามานะคะ สรุปแปลว่าอะไรเกิดขึ้น แปลตรงตัวเลยง่ายๆ ในโครงสร้างนี้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 Who bought this? Who เป็น WH นะคะ ตามด้วยกริยาหลักก็คือ bought bought เป็นช่องที่ 2 ของคำว่า buy แปลว่าซื้อนะคะ ก็คือซื้อไปแล้วนะคะ This ก็คือสิ่งนี้นะคะ แปลว่าสิ่งนี้ Who bought this แปลว่า ใครซื้อสิ่งนี้มา จะสังเกตว่าเราไม่มีประธานในประโยคนะคะ ก็คือใช้ who เป็นประธานในประโยค ทีนี้เพื่อจะให้เราเข้าใจมากขึ้น เรามาลองแต่งประโยคกันนะคะ ประโยคที่ 1 ธนาคารอยู่ที่ไหน พอเราได้ประโยคมาแล้วเนี่ย ถ้าเราจะสร้างเป็นประโยคได้ เราต้องรู้คำศัพท์ในแต่ละคำของประโยคก่อนนะคะ เรามาเริ่มจากคำว่าธนาคาร ธนาคารก็คือ the bank the bank คำว่าอยู่นะคะ อยู่ก็นึกถึงไปเลยค่ะ verb to be นะคะ is, am, are นะคะ ธนาคารอยู่ที่ไหน คำว่าธนาคารเป็นหนึ่งเดียวนะคะ เป็นสิ่งเดียว เพราะฉะนั้นต้องใช้กับ Is ถูกไหมคะ แล้วก็ที่ไหน ที่ไหนก็คือ where ทีนี้เรามาเรียงประโยคกันค่ะ ควรเอาอะไรขึ้นก่อนเอ่ย ก็ต้องเอา WH ขึ้นก่อนเป็น where แล้วก็ต้องตามด้วย verb to be นะคะ verb to be และสุดท้ายก็ต้องตามด้วย the bank อย่าลืมใส่ question mark ให้ครูด้วยนะคะ Where is the bank? ธนาคารอยู่ที่ไหน ต่อไปประโยคที่ 2 ค่ะ คุณทำงานที่ไหน เรามาแยกกันนะคะ คุณก็คือ you นะคะทำงานคือ work และตัวสุดท้ายที่ไหนคือ where นะคะ You work where? ทีนี้เรามาเรียงประโยคกันค่ะ ก็ต้องขึ้นด้วย WH ก่อนถูกไหมคะ where แต่สังเกตค่ะในประโยคนี้มีประธานอยู่ในประโยคเห็นไหม มี you อยู่ในประโยค เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นโครงสร้างทั่วไปซึ่งต้องใช้กริยาช่วยเข้าไปนะคะ ทีนี้กริยาช่วยในประโยคนี้มันไม่มี ก็ต้องใช้ do เข้าไปช่วยค่ะ do นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิป verb to do เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นได้นะคะ Where do แล้วก็ตามด้วย you ค่ะ ทำไมถึงใช้ do คะ เพราะว่า you เป็นประธานค่ะ you ต้องใช้กับ do เสมอนะคะ ถ้ามันเป็นปัจจุบันเนาะ และสุดท้ายก็คือตัวที่เหลือค่ะ work Where do you work? คุณทำงานที่ไหน ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ ประโยคที่ 3 ค่ะ ใครเปิดประตู เห็นไหมคะว่าประโยคนี้ไม่มีประธานอยู่ในประโยคเลย ใครเป็นประธาน เพราะฉะนั้นก็เข้าสู่กรณีพิเศษถูกไหมคะ ใครก็คือ who เปิดคือ opened ทำไมครูถึงใส่ ed เข้าไป เพราะเป็นกริยาช่องที่ 2 คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว เวลาที่เราถามว่าใครเปิดประตูก็คือใครเปิดประตูไปแล้วถูกไหมคะ ไม่ได้เกิดขึ้นในปัจจุบันเนอะเกิดขึ้นในอดีตนะคะ ประตูก็คือ the door นะคะ the door เพราะฉะนั้นโครงสร้างพิเศษก็ตรงตัวเลยค่ะ ขึ้นด้วย WH who ตามด้วยกริยาหลัก opened แล้วก็ตามด้วยที่เหลือค่ะ the door. Who opened the door? วันนี้ครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ WH questions มากขึ้นนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ